กาศสบายดีเนาทานผสมผงผักทานว่าจะเป็นทานผสมในประเทศเล่าทานผสมทางต่างประเทศเนาะมนีกามาโฟกกักลุ่มหน้าคือเก่าทานผสมมณีกลุ้หน้าในภาทานผสมนอนมาเรียนในไงแก้วเนาะก็คือในไงปีิอาศัยอยู่กับดูดสติบอดีนอนทานผสมเนาะผสมเพื่อสมาส่งกันกามาหอกเป็นทีเดียวเลหรอเนี่ยแล้วมเรื่องไปแต่ว่า กรุงนาค่าะ,ะเอาไปถามเพื่อนนำกันเนาะจิติตการเป็นอยู่ของเพื่อน่าเพื่อนมีขาดเคืร์นอะไรนะคะคุณผู้ชมเนาะตามที่ออสอบานเพื่อนจะเรียนนำกรุงน้ามาว่าก,กะเพราะพูดไม่ใหญ่นี่กะอันอาศัยอยู่กับอันลูกที่ว่าสติบอดีเนาะจะกินยากเป็นการเอาเนะานะาให้เนาะว่ากินได้นี่เขากลับไปท้าเพื่อนนำกันเลยเนาะ ลาไยัดต่โอเคเนาะบอไห่างไปครับไปส่้านตุ่เอาไปหามันยงเกียกันเลยเนาะสบายดีไหมสบายดีเป็ไงดูไปยังอยู่เปไงเลสบายดีโอ้ยข้าเราบอกกินแล้วไหยยังกินเปไง อยู่ก็ไพ่เนอยังไงเขาหู้ขาล้างเนาะอยู่ทักคนดิสคนสคนเฮ้ยผู้ชายเนาะผู้หญิงบรือผู้ชายมีไงผู้ชายโอ้อันนั้นดูวะเดไงดู้าง โอ้น oh, ี่ร้านเนะเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเดินโอโดินเดแม่แม่นี่อยู่อยู่สคนเนาะ้านนาัง่นนี่ก อี่ตอยากคไปกูไปอยูมถงตาโอ้ไม่ญ่ไม่ไงไม่รูกอยู่แต่ว่าข้าเจ้านี้ป็ไรอเนาะอ๋อยางแตแม่นี่อยู่น้ำไม่งโอ้เม่แม่นี่เราเป็นยังก่อนไหม่ี่ฝากพี่เธอดื่มเมาไปเอาไปเลิกม่ร่าก็ตาเยอหว่า nó dừng lại, sửa cái công thái, ủa, la, la, la bộ này bị he hết nhang rồi, à. kiếm chi hết, hết cái, ừ. cái, cái này rồi? Không hơn không mấy mấy nhảy nỉ xui mấy kéo nhỉ hả? mấy nhảy xui rồi. cái cái ở มีอะไรอะไรหน้าเพราะเขาหนําทำป้ากินยากเป็นไงได้สะเ่าโายี่ด้ยกลุ่มนอยู่ว่าอะไรไห Nye, khao ha lo, kumlai chak mu, vinyai, khansu mut basi 2-3 mut uya 2-3 mut na 2-3 mut 2-3 Na hai vinyai, bo mi, bo chung bo lihet Vinyai, iwa na dai Mi, iwo hak bo lihet Iwo hak bo lihet Iwo ha, bo ah Ikiya ka, คือ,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 อมีคนพ่าเห,ห็ุนี่แล้วน้อไม่ยาเนาะอ๋อมงว่าอ๋ออันนี้นี่ผูู้ร้านหน่อยนีเ่เป็นลูข้างเราเป็นดูข้างดูกเลาวะโอ้โหูายว่าวไงเต่ไม่สาไปต่เพ่เออด,อด,อดออ้อเด้บเมย์คนอะไรมายามหญ่มาใหญ่หป่ะคะบนไะไมาอยู่น้อไม่ยา่บอเเมย์ขางเพื่อน่นะ บัดเมยหันเมหันแล้วอะดูแจ้คนไหมโดยหาคนโอ้ยหาคนกคนน้ำตาสองโจับบอบเเรโอ้ยเ่แล้วก็ยอกร้านปกติแล้วมันจะน้อง วันนันเกอกออกเือกเขาใไหมจ๊าบัมวัันเขาม่เอาไม่กกรับเขักบ่าทางมันถนละัมมอไรถึนะเอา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 ต่ำกเอาต่ำกูเลเอาเลยเโอ้ยไม่ใหญ่เขาไม่ใหญ่ยังไประากรนี้ค่ะเขาอยว่ากบ เ no ก่าโลทำไมเลาเก่าโลสิบโลวะอ้ต่งเกาเก่าเอาม่หายตีชี้ชี้หาพังโตหาพัโโดนดโหาพัเ่าเกาเอามาหายต้กเบ้งเน้อเขายิ่บเวงใครวะ ในมือเนึ่งถ้าได้ไม่ใ่ายยีบเบียงค้ายนะคุ่มกินอยู่เหรออะไรแล้วไสาวสองคิดเนี่ยอออเออไแล้วคิดเงื่อ่ายเลยไคู่มือ2องพันอือเลยย แบบไม่ใหญ่เฮ็ดาคู่มือองมด้ว่าโดนโดนเนี่ยคืเนเ่ยะโพกันชินเออเันชินกินเครื่องกินน้บ่ส่กินเเื่องกินเครื่องกินน้ำบ่ส่งแบบนี้องตัวออโดนโดนคือว่าไม่ใหญ่เหตุ เป็นปกติสช่ไหมบันใดมากมแยกัไปสื่อข้ากินเนาะอข้าวซืี่ข้ื้องขวบเลเอาตอนไม่เงี้ยดูเต่าไม่เง้ยบอะไรเงื้อนบออข้ก็ข้อเีเ้อข้อืมนนะทารกสวขาา้องดูไปเง้อือย่อีาอีอ เราหันบมด้ไปหาบมเไงไปหาบอไรา่เนาะาใส้กีตาร์นำดูเราเลไรเนาะดูเล่าบมอะไรไปหาไปกัไปับ้เสียไปเสือดดไปจบเป็นตะแคงเนาะ ผู้ผู้นี่อะไรมาอยู่นั่นไม่ใหญ่น้อตู้ดีเพื่อนสตีวูดีอืด้วยดมยยี่ห้อสสตาเพื่อนหญ่กันไม่มีมีแต่ก๊กก๊กกไหม่เอาวางใหเลยเป็นบริหารนอยู่ในกลางมื่อวานทำงานเพื่นทำเอ เดินหอดแล้วป้ปี่เป็นยังไงนกเป็นเก๊กเดือยเดินเอินนกนั่งนะนั่งก็บ่กกงมันจ้ะดินีความุขกาจจะประมาณนี้เลยนะ,ะเจาเปิ เพื children, ่อนเพื่อนกับพ <love> <c ười> um ่ไ <can> ด้ยึ้นว่ามไงแบบว่าุกันชิ้นกับ่เลยนาว่าเนคิเาอ้นแแบบพือติมตวาอ้กาืพติพเตว่าอ้กอบ่คนกีมาเนี่แวากเพอบเกติน่มากคอนเอนนเลยแอ้าเพนบเ่นนี่อาเี่ยแอ้เเด้อเลยอ เวอร์ก uh ่อนเลยเวอเนยเนเออเมเงิน uh ข่เ huh. ริ uh ่มเหได้เ huh. ง uh ิน huh. อ uh ันเด้อเงินกองที่งานหานเพ้อดีนที่เป็นอลาสกานย์เนยเด้อเออโเก็บไว้สือเขาเริมเหเด้อ คือทำไม่เงาของโคตุก้าคอนเด้อร์แนี้เด้อเออเออเออเลยเลยนี่แะเลยค่ะทุกท่านลุงหน้ากาได้มอบเงินจำนวนหนึ่งเนาะให้ใหญ่ไปซื้อข้าวเล้วเนาะก็คือลุงหน้ากาไดถามเพิ่อนนอกกาตามที่ทุกท่านถูกเพื่อนเนาะคือไม่ใหไ่ตาอาศัยอยู่กับลูกลูกกาสตี้บอยักดีเนาะท่านชมอากาศ อันหน้าให้กะโมได้เฮต์นเ,เนร์ฮาผสมุมคือบูมีคนพาเฮต่ว่ลาลูกเต่าพามาลูกเต่าแล้วมีบอมีน่นอต่ว่าเขาต่อ,อกระยายไปอยู่หมอู่อื่นเดนืนอโนฮารสมไปอยู่ไกลกันไปมาหาซูกันกระยาหลอนว่าขีพะยาโควิดโนฮาผสมุมยังไงกะ <c oughs> ปัจจุบันนี้มีไงเพื่อนว่าเพื่อนหันเ็ดอันปูกปูกพักยู่ยเค็มซเ่นอนปูพนะักยู่แเค็มซี่คลายนอนฮาผุสมุมเลย โอเคเนาะกะขอขอบใจน้ำทีมง,งานหันเพื่อดีนะทุกท่านที่ว่ายสวยเรื่อยไม่ใหญ่เนาะกะฝากกูรดกูแชนได้เดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ปูหน้าเนาะทาปูหน้าเราพิษทาประกันแบกกาขอสุขขอภัยได้ลายเนาะท่านชมเลยโอเคปูหน้ากะจะ่ละขอจัวคิดจะเพีชนสนิทเนาะให้ข้อเขาเข้ามาสบายดี